สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับปีใหม่ที่ผ่านมาต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็ปีนี้ขอให้โควิดน้อยลงนะคะ แล้วก็ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะหลายๆคนค่ะ สอบถามมาหลังไมค์กับแอดมินมากมายเลยทีเดียวสำหรับสินเชื่อนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพของธนาคารออมสินค่ะ มีหลายๆคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเครดิตบูโรหรือว่าจะคำถามเกี่ยวกับคนค้ำนะคะ รวมไปถึงนะคะ ถ่ายรูปบ้านแล้วเนี่ย มีเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปบ้านแล้วเนี่ย จะผ่านหรือไม่ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามไขข้อข้องใจนะคะคำถามเหล่านี้ก็แล้วกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูกันก่อนค่ะว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยต้องเข้าไปดูอย่างไร แล้วคลิกลงทะเบียนอย่างไร ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ หลายๆคนนะคะยังสงสัยค่ะว่ามีจริงๆเหรอนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารออมสินค่ะ search เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าออมสินนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของออมสินเลยค่ะ ก็จะเห็นหน้าแรกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นขีดด้านขวานะคะ 3 ขีดบนนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย กดไปตรงที่นะคะ สินเชื่อตามนโยบายของรัฐค่ะ แล้วก็ มาตรการช่วยเหลือของรัฐนะคะ แล้วก็เข้าไปที่สินเชื่อได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นตัวแรกเลยค่ะสำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ เป็นสินเชื่อตามนโยบายของรัฐนะคะ อ่านรายละเอียดให้เข้าใจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจเพราะว่ามีคลิปสอนหลายๆคลิปแล้วนะว่าเข้าไปอย่างไรที่สำคัญก็คือลากลงมาให้สุดค่ะ แล้วก็กดตรงที่ลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับให้เราส่งเอกสารนะคะ รวมไปถึงให้ทำตามขั้นตอนของทางธนาคารค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจคำถามที่หลายๆคนถามกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับสินเชื่อตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยปลอดนะคะ เงินงวดนะคะ 6 เดือนแรกนะคะ แบบว่าถ้าเกิดเราผ่านแล้วเนี่ย 6 เดือนแรกยังไม่ต้องส่งนะคะ ส่งเดือนที่ 7 เป็นงวดแรกนะคะ มาถึงคำถามแรกค่ะ ที่ถามเยอะมากๆเลยนั่นก็คือถามว่าต้องมีคนค้ำไหม อันนี้ขอย้ำเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดขอกู้ 50,000 บาท ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำค่ะ แต่ถ้าเกิดกู้ 300,000 บาทต้องมีคนค้ำนะคะ ส่วนจะ1คนหรือ2คนก็อยู่ที่คนค้ำว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ฐานเงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้ทางธนาคารเป็นผู้พิจารณานะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ ถามมาเยอะเหมือนกันค่ะ ติดเครดิตบูโรกู้ได้ไหม ติดเครดิตบูโรแบบเป็นหนี้ NPL ไม่สามารถจะกู้ผ่านนะคะ บอกได้ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่า ติดเครดิตบูโรแบบว่ามีล่าช้าหรือว่ามีอะไรก็ตามเนี่ย แต่เราแก้เรียบร้อยนะคะ เช่นไปคุยกับสถาบันการเงินของเราว่าเราจะผ่อนจ่ายหรือว่าเราปิดบัญชีหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ปกติต้องรอ 3 ปีถึงจะทำธุรกรรมอื่นๆได้นะ แต่ครั้งนี้ก็คือเอาใบปิดมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ก็สามารถยื่นกู้ได้ทางธนาคารออมสินเขาอนุโลมแล้วก็ให้ผ่านด้วยนะ ส่วนข้อต่อมาค่ะไม่มีใบรับรองวิชาชีพได้ไหมอันนี้สอบถามมาแล้วตอนแรกเนี่ยจะไม่ได้นะเพราะว่าถือว่าต้องมีใบประกอบวิชาชีพเช่นเป็นช่างอะไรก็จะมีใบวิชาชีพของช่างนั้นๆที่เรามีให้หรือว่าเราไปร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่เขาจัดให้นะคะหรือว่าพัฒนาอาชีพเนี่ยเขาก็จะจัดอบรมช่างต่างๆแล้วก็จะออกไปอนุญาตใบอบรมมาให้นะคะอันเนี้ยสามารถใช้ได้แต่ตอนนั้นนะคะต้องมีใบนี้อย่างเดียวตอนนี้นะคะสอบถามมาเรียบร้อยค่ะถ้าไม่มีก็ต้องมีหลักฐานว่าเช่นสมมติเราเป็นช่างตัดผมนะแต่เราไม่ได้ผ่านการเรียนตัดผมหรือว่าเข้าคอร์สตัดผมหรือเรียนเสริมอาชีพใดๆก็ตามแต่ว่าเราตัดมานานแล้วเป็นเวลา 10-20 ปีหรือ 3-4-5 ปีก็มีหลักฐานค่ะว่าเรามีหน้าร้านนะ ก็ถ่ายรูปหน้าร้านถ่ายรูปอุปกรณ์ให้เห็นค่ะว่าเราเปิดมานานแล้วแบบนี้นะคะเป็นหลักฐานประกอบ คำยื่นกู้ค่ะแบบนี้ใช้ได้นะคะช่างอะไรก็ตามค่ะช่างซ่อมช่างอะไรก็ตามไม่มีวิชาชีพไม่เป็นไรเราเคยทำมานะคะเราทำมาเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งเป็นชีวิตประจำวันของเราก็สามารถไปยื่นกู้ได้ค่ะส่วนคำถามต่อมานะคะที่ถามว่า ถ้าเกิดว่าทำไปทุกๆขั้นตอนหมดแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาถ่ายรูปที่บ้านและรูปกิจการแบบนี้ผ่านไหม มันสามารถแบ่งเป็น2กรณีนะคะว่าจะผ่านหรือไม่เขาอาจจะถ่ายรูปเพิ่มเติมเพื่อเอามาประกอบว่ากิจการของเรามีจริง เราได้ดำเนินกิจการจริงๆอันนี้ก็แอดมินว่านะ ก็เกิน 70% ไปแล้วแหละแต่ถ้าเกิดที่ไม่ผ่านอาจจะเป็นเพราะว่าที่อยู่ยังไม่ชัดเจนหรือติดเครดิตบูโรอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครดิตบูโรอะไร แล้วก็ที่อยู่ที่เราประกอบอาชีพนั้นเป็นของเราจริงๆแล้วก็มีให้เห็นว่าเราประกอบวิชาชีพจริงๆประกอบกิจการจริงๆ เราต้องการเงินทุนหมุนเวียนจริงๆแบบนี้ถือว่าผ่านนะคะอ่ะก็ถือว่าไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะใครที่สนใจตอนนี้ยังกู้ได้จนถึงนู่นเลยเดือนกันยาปีหน้าเลยนะคะก็เข้าไปลงทะเบียนเหมือนที่แอดมินสอนนะคะในหลายๆคลิปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินค่ะหรือ www.gsb.or.th นะคะเข้าไปตามที่คลิปสอนเลยแล้วก็ไปคลิกลงทะเบียนไว้นะคะในคลิกลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีให้ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากทางธนาคารที่ใกล้บ้านคุณเนี่ยโทรมาให้เรา ไปนะคะก็คือไปยื่นเอกสารไปทำเรื่องให้เรียบร้อยไม่เกินนะคะ2สัปดาห์ก็รู้ผลแล้วแล้วก็ได้รับเงินด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครข้องใจอะไรก็สอบถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ละกันเดี๋ยวแอดมินจะตอบให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเกี่ยวกับสินเชื่อตัวนี้นะและเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน move on ค่ะไปสินเชื่อตัวอื่นกันบ้างนะคะช่วงนี้ก็ เพิ่งเปิดปีใหม่มาเนาะก็อยากจะแบบเผื่อใครสนใจอยากจะทำกิจการค้าขายอะไรเดี๋ยวแอดมินสอนค่ะสำหรับใครที่อยากจะเปิดกิจการแล้วก็ไม่มีเงินทุนเลยสักบาทเดี๋ยวเรามีคลิปสอนนะคะเพราะว่าแอดมินก็จะลองทำดูเหมือนกันแอดมินก็จะเปิดกิจการนะแบบไม่มีเงินทุนหมุนเวียนเลยแล้วก็อยากจะลองกู้เงินนะคะลองกู้เงินดูมาทำกิจการของเราดูเดี๋ยวเรามาติดตามกันเป็น EP กันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะใครมีอะไรข้องใจก็สอบถามไว้เลยนะคะหรือจะเข้าไปสอบถามในเพจของแอดมินก็ได้ชื่อเดียวกับทาง YouTube นี่แหละค่ะ Channel by การนะคะฝากอีกช่องนึงโค้ดรีวิวเดี๋ยวเดือนหน้าจะเริ่มลงละเกี่ยวกับโค้ดรีวิวเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรให้ดู เป็นตัวของตัวแอดมินเองนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็อีกช่องนึงค่ะชีวิตติดทนายนะคะ ใครมีปัญหาข้องใจเกี่ยวกับกฎหมาย หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบยังไงก็สอบถามได้นะคะ ในช่องชีวิตติดทนายเดี๋ยวจะลงคลิปไว้แล้วก็ในแฟนเพจด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ การ์ดอย่าตกเขาว่าอย่างนั้นเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ตาโก้สตูดิโอโปรดักชั่น